เพื่อนๆวันนี้พี่อาริกาโตะก็จะมา สอน ทำขนมครกญี่ปุ่นโอบันยากิ พาเพื่อนๆทำแล้วก็ไม่ใช่สอนนะ ทำขนมเล่นๆกัน ขนมครกญี่ปุ่นโอบันยากิมันก็เป็นหลุมอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะ เตา30หลุม เราจะทำขนมได้ทีละ15ชิ้นเพราะว่าฝั่งนี้หยอดลงแล้วก็ใส่ไส้แล้วก็ มาประกบกันกับฝั่งนี้แล้วจะหยอดลงข้างหนึ่งก่อนนะครับนี่วิธีทำ ปึ๊บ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  งาน ลง15ชิ้นแล้วเราก็จะ ดูแก๊สอย่างนี้ ใส่ไส้นะครับเพื่อนๆทีนี้ ใส่ไส้แล้วก็เริ่มต้น ลงแถวนี้ก่อน นี่ ใส่ไส้15ชิ้นแล้วก็แกะประกบกัน ขนมครกญี่ปุ่นโอบันยากินี่ก็มีความเป็นมา 200-300 ปีที่แล้วนะครับประวัติศาสตร์ เป็นตำนานความเป็นมาเลย ที่ญี่ปุ่นก็เรียกชื่อ ขนมอิมังาวายากิ เพราะว่าอิมังาวายากินี่ก็เป็นชื่อสะพาน เริ่มต้นมีคนขายที่ ใกล้ๆสะพานอิมากาวะ สะพานอิมังาวะ เขตคันดะในกรุงโตเกียว เมื่อ200 กว่าปีที่แล้ว ที่เขตคันไซจะเรียกชื่อขนมนี้ว่าขนมโอบันยากิ ตามท้องถิ่นจะเรียกแตกต่างกันไปเหมือนในประเทศไทยเราเหมือนกันนี่แหละภาคอีสานเรียกอย่างหนึ่งภาคเหนือภาคกลางเรียกอีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่สิ่งนั้นก็คือสิ่งเดียวกันในญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ก็ส่วนมากคนจะรู้จักชื่อ ขนมนี้ว่าโอบันยากิ โอบันยากิเนี่ยก็ในเมืองไทยส่วนมากจะเป็นที่ บริษัทญี่ปุ่นมาขายที่ห้างสรรพสินค้า ก็ มีบ้าง แต่ก็ยังไม่ทั่วถึงไม่เป็นที่รู้จักของคนไทยเท่าไหร่ ก็จึง มีความรู้ทางด้านนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆที่อยากจะได้อยากจะเห็นว่าไอเดียทำขนมครกญี่ปุ่นโอบันยากิมันเป็นยังไง15ชิ้นแล้ว แล้วก็รอนิดนึงแล้วก็ใส่ไส้ไปเรียบร้อยแล้วก็ แป้งจะมันหมาดขึ้นแห้งๆสักหน่อยแล้วก็จะแกะมาประกบฝั่งนี้แล้วก็หยอดลงฝั่งนี้อีก15ชิ้นโอเคเราก็จะมาต่อกันอีก15ชิ้นฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ แล้วก็จะแกะฝั่งนี้มาประกบกัน นี่นะครับ นี่ 15 ชิ้น ก็ทำง่ายๆครับนี่เตานี้จะร่อนดีเลย เตาเวลาเราซื้อมาที่แรกเราก็ต้องเผาน้ำมัน ใส่เนยใส่น้ำมัน ใช้ไฟแรงๆ เผาสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็เช็ดน้ำมันออก เตาเราก็จะร่อนดี เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีเผาเตาให้เพื่อนๆอยู่ในคลิปหน้านะครับ นี่เราแกะประกบกัน15 อัน ก็ได้ขนม15 ชิ้น โอบันยากิหรืออิมางาวายากิ นี่ ส่วนมากเตาที่ผลิตในประเทศไทยจะเป็นลักษณะนี้ครับ เตาที่ผลิตในประเทศไทยจะเป็นลักษณะนี้แหละเรียงกันแบบนี้ ถ้าเป็นเตาญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะ นี่ เรียงยาวแบบนี้เลย เรียงยาวแบบนี้เลย48 หลุมเตาไฟฟ้าญี่ปุ่นมาฝั่งนี้แล้ว แกะ นี่เราประกบกันไว้15 อัน15 ชิ้น แล้วก็จะใส่ ใช้ฝา เราใช้ฝาถาด ปิดขนมไว้ขนมก็จะแป้งแห้งสุกดี โอเคเลย ขนมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่ ไส้ทะลักเลย ก็ทำไม่ยากครับโอบันยากิอิมางาวายากิ ขนมครกญี่ปุ่น นี่ชิ้นขนาดนี้ก็โอ้กำลังพอเหมาะเลยครับใส่กับกาแฟ ร้อนหรือกาแฟเย็นนมเย็นตอนกลางวันเนี่ย รู้เรื่องกันเลย เพื่อนๆต้องการทำอาชีพก็เนี่ยขายขนมนี้อ่ะช่องว่างในตลาดมีเยอะเลย มาทำเป็นตัวอย่างทำเป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูโอเค